สวัสดีค่ะ อี พี สิบสอง ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาอยู่ในห้องเด็กๆที่เบนเตรียมเอาไว้ คือเมื่อก่อนเนี้ยฝั่งกำแพงนะคะจะเป็นสีขาวหมด แล้วเบนอยู่ที่นี่มาแบบ ห้าหก ปีแล้วค่ะ ย้ายบ้านมาตั้งนานแล้วค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยกำแพงมันมันโดนแบบ ลูกๆคนอื่นอาจจะขีดเขียนไปบ้าง แล้วพอเรามีน้องเล็กมาเนี่ย เราก็แบบไปทาสีใหม่สีก็จะเหม็น ทำยังไงดีก็เลยติดวอลเปเปอร์ไปเลย แล้วก็เนี่ยค่ะสั่งทำเป็นชื่อน้องแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พยายามตัดแต่งเอา ส่วนพวกโต๊ะ เก้าอี้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ยังเป็นของเดิมๆอยู่ ซึ่งเมื่อก่อนนะเรามีลูกแค่จากสองคนเป็นสามคน ตอนนี้ก็สี่คนแล้ว แล้วว่าเบนอะยังไม่ค่อยมีโอกาสได้แบบ อาบน้ำเด็กหรือว่าอาบน้ำลูกๆเองแล้วแบบอัดเป็นวิดีโอเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาสมัยก่อนที่เรามีลูกๆเนี่ยเราอัดเป็นวิดีโอใส่มือถือเราก็อัดแค่แบบหนึ่งนาทีสองนาที หรือบางทีก็ไม่ถึงก็ ก็ขี้เกียจอัดแหละ เออแต่ณวันเนี้ยเราก็อยากจะเก็บเป็นอีกโมเมนต์หนึ่งเพราะลูกคนสุดท้องเนาะแล้วก็คงคงไม่มีแล้วเลยนะคงพอแล้ว <laughs> เอาแค่นี้เนาะเดี๋ยวเราจะพาไปอาบน้ำน้องกันนะคะ ว่าเป็นยังไงเด็กแรกคลอดพอดีน้องเนี่ยเกิดก่อนกำหนดแค่สามสิบห้าอาทิตย์กับหกวันเอง ซึ่งคุณหมอก็แบบไม่อยากให้ออก แต่ว่าเขาก็เลือกวันของเขามาเองอันเนี้ยคือเบนไม่มีโอกาสที่จะแต่งหน้าทำผมรอถ่ายรูปสวยๆในห้องคลอดเหมือนแบบผู้หญิงคนอื่นเขาเลยอะส่วนใหญ่คือเขาจะเลือกวันของเขามาเองกันหมดเลยแบบไม่ปวดท้องมั่งไม่น้ำเดินไม่เลือดออกก็จะมีแบบ เอ่อพวกอุบัติเหตุต่างๆเกิดขึ้นณวันที่เขาจะมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรเขาก็ทุกอย่างสมบูรณ์ดีสามสิบสองนะคะแล้วก็น้ำหนักตัวดี นะเดี๋ยวเราพาไปดูกัน นี่นะคะห้องนอนน้องวาเลนไทน์กับน้องเวเนโนจริงๆเวเนโนนอนข้างนอกวาเลนไทน์นอนข้างในแต่ว่าเราใช้ห้องน้ำผู้ชายร่วมกันเดี๋ยวเราจะไปสระผมน้องอาบน้ำน้องกันก่อน นี่ นี่แหละค่ะห้องน้ำหลักๆเดี๋ยวสักครู่ออกมาเจอกันจะหล่อเลยนะคะ
ครับก็วันนี้นะครับ เป็นครบรอบหนึ่งเดือนของน้องเวเนโนนะครับแล้วก็วันก่อนก็เป็นเกิดวันเกิดครบเจ็ดขวบของวาเลนไทน์นะครับก็วันนี้เดี๋ยวยังไงเนี่ยเรามีการเรามีมาถ่ายรูปนะครับมีคนมาถ่ายรูปที่บ้านเดี๋ยวยังไงผมต้องเนี่ยวาเลนไทน์เขาอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วรอแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมเอาสองคนนี้ไปอาบน้ำก่อนนะเวลานี้เวอร์เบีย let's go
ค่ะก็นี่นะคะน้องเวเนโน่ครบหนึ่งเดือนเนาะเราก็เลยแบบว่า ทำอะไรเยอะแยะในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปหรือว่าแกะของขวัญที่เอ่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเขาให้มาแต่ว่าเบนก็ทยอยแกะไปบ้างแล้วนะคะบางส่วนก็ยังไม่แกะก็มีแต่ยังไม่ได้เอาออกมาดูเลยค่ะว่ามันคืออะไรแล้วก็แบบมันก็หลายกล่องอาจจะเป็นเสื้อผ้าบ้างรองเท้าบ้าง อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่ามันก็ต้องมีของใหญ่อะเนาะจากคุณสามีใช่ไหมจ๊ะ
โอเคจ้ะ
มันคืออะไร
ยังไม่รู้เลยจ้ะ
ยังไม่รู้งั้นจ่ายเช็คมาก่อน
ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
เนี่ยค่ะเดี๋ยวเรารอติดตามในครั้งหน้านะคะว่ามันจะเป็นอะไร
โอเคครับ โอเคขอบคุณครับ
บ๊ายบาย